ปิ้งปลาดุกขัวแมงซอน ผัดกบ มากินข้าวน้ำมันน้องแม็กนะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
วัน
สบายดีกัน
สบายดีป่ะลูก
อันนั่งไอ้หมุนก้อนใหม่มาบอกนะ
อันเป็นไรพี่ผม
คือผมหยุ่งผมหยองแท้
สบายดีพี่น้องป้าลุง
ทางนี้กินยังเนาะทางนี้เอ้ยมีลมเลยโอ้ยมีลมหนาว
สบายดีจ้าพี่น้องกะสบายดีจ้าพี่น้องเด้อ ดาวเรื่องงอนบอกไก่พี่น้องเลยก็เลยมานั่งกินหมี่ผู้เดียว
หนาวแล้วถามเนาะ
บอบหนาว บอกไก่ขี้ดื้อร้ายพี่น้องเอ้ย บอกไก่อย่าไปสักลายพี่น้องเอ้ย ว่าขอร้องสิตามใจทุกอย่าง ฉันไม่ต้องการฉันบอกเลย
ให้ก่อยซักซะ
เดี๋ยวฉันที่นอนนอกมาแล้ว เด้อ
ให้ก่อยซักซะ นะ ให้ซักไล่เนาะ
ไม่ได้
เนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ดอก น้องพี่น้องเนาะ
มันซักอยู่ในเสือในผ้าในลมผ้าเป็นยังเนาะ ไปพี่น้องไอ้ข่อยซักใครน้อยซักนั่นซักอยู่ข้างหลังพี่น้องไอ้ข้างอยากซักอยากซักไล่ข้างหลัง
อืม
ให้ข่อยซักเลย ข่อยตามใจเจ้าทุกอย่างเลย
เจ้าอย่าว่าเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้
โอ้ย
โอ้จะสมัคร
อื่นนะพี่น้องเนาะ จะเตียงนำเงินเลยพี่น้อง สบายดีวันสุขวัน
เงินพี่น้อง สบายดีบายได้สีงามๆเลย
เอาพี่ละนั่งใกล้ๆแม่นะเออ
ไว้อันบัดเทือสาธุเทือวันศีลพอได้ใส่บาตรว่า
อืม
เลยลูกชายมาหนักเสริม
เก็บสวยยังไงเก็บไว้
โอ้ยเอาเก็บน้ำก็ได้เงินนี่
มีแต่แบ่งคู่ไว้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
อืม
เมื่อนี้เนาะไก่กะสี อ่าเอามาใส่หนีอีเมเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ได้ใส่เบิดดอกพี่น้อง แล้วก็ใส่หนีน้องแม็กเนาะ ตอนแรกนะไก่ ยืมอีแม่เนาะยืมแม่เตียงนี่แหละ หมื่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขายเข่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นขายเข่าไก่ก็เลยได้ได้เงินน้ำเพิ่นเนาะ ไปซื้อค่าใช้จ่ายอ่าในงานแต่งเมื่อกี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็หมื่นหนึ่งแล้วก็ แบบคล้ายๆว่าย่านแบบยังย่านมันบ่พอพี่น้องเอ้ย เอาน้องน้องแม็กอีก เอ่อน้องแม็กอันเพิ่นก็ยังมีเงินเก็บเนาะเพิ่นเก็บไว้ซื้อรถเพิ่นเนาะเอื้อย เอื้อยกับอ้ายเนาะทางเมืองนอกพุ่นเลยเนาะ ฝากมาไว้ให้เพิ่นเก็บไว้ซื้อรถ เสียร้อยสองร้อยเหรียญเนาะว่าแล้วก็ฝากมาวางวันเกิดเพิ่นนำเนาะได้อีกร้อยละสองร้อยว่าวันเกิดจริง อืมได้สองร้อยเนาะ
สองรอบ
เพิ่นก็เก็บไว้เนาะ
เพิ่นก็แบ่งเฮ็ดแน่
แบ่งแบ่งเฮ็ดเฮ็ด
แบ่งแน่
แบ่งเฮ็ดอัน วันเกิดเพิ่นนำเนาะหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ นะเพิ่นเพิ่นเก็บที่เหลือนะเพิ่นเก็บเอ่อเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ กะไก่ยืมน้ำเพิ่นหกพันบาทเนาะของน้องแม็ก อ่าของอีแม่น่ะหนึ่งหมื่นบาททั้งหมดเป็นเอ่อ
อิ่มบ่
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่วะหมื่นหก
หก
แต่มื้อนี้เนาะเฮาสิมาใส่ให้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ให้เบิดทุกคนเนาะบ่แม่นว่าเบิดเงินเบิดอันเบิดหนีเด้ <laughs> ใส่เบิดทุกคนนะ เอาเอาเฮ้ย
ทั้งน้องทั้งแม่
เออทั้งน้องทั้งแม่
นั่นเลยบ่แม็กกะ
จบเลยเนาะพันหนึ่ง
วันเกิด บ่ ตอนมื้อวันเกิดยังบ่ได้ขอบใจเราเด้ มาแต่ชลมุนยังบ่ได้ขอบใจ
เออ เออขอบใจนะวันเกิดเพิ่นเรื่องกันนะอืม
ขอบใจเลย
ใจเอื้อยไป
ขอบใจคลิปนี้ก็ได้
แล้วก็
อ่ะเด้อเอื้อยก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยเด้อที่
ย้อนหลังวันเกิดให้
จัดอันนะส่งเงินมา จัดงานวันเกิดย้อนหลังให้น้องเนาะก็ขอให้เอื้อยขอมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ไปไสมาไสก็ขอให้มีคนฮักคนหอมทะนุถนอมเนาะ ที่สำคัญก็ให้เอื้อยมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อเอื้อยอ้าย อืมสิเนาะ
อันนี้ ของน้องแม็กนี่ ก็ถือว่า ใส่พันหนึ่งเนาะก็เหลือหาพันก็ถือว่าเป็นเก็บเป็นเงินเก็บเอ่อน้องแม็กเก็บเงินน้ำอ้ายเนาะอันนี้ เนาะเป็นบ่ล่ะ
ฝากฝากน้ำอ้าย
ฝากเงินน้ำอ้าย
ฝากง่าย บ่เอาบ่แพงดอกดอกเบี้ย
เอายังมีดอกเบี้ยอยู่
ฝากเงินน้ำเมียยังมีดอกเบี้ยอยู่บ่ฝากน้ำอ้ายเลยจ้ะ
อ่ะ อันนี้เหลือหาพันเด้อมาเด้อ เออย่านตัวจากไปบนบันโพนอันนี้อ้ายก็เลยเอาให้เออ ย่านอ้ายบ่ให้เพราะว่าขั้นขั้นบ่อ้ายบ่เก็บสวยเจ้าสิบ่ได้โหลดได้ เออ
นี่ว่าสับพอ
เจ้าอยากได้อยู่รถนะ
อยากได้อะไร
แน่อยากได้รถอยากเก็บน้ำอ้าย เก็บน้ำอ้ายเก็บน้ำเอื้อย
เก็บน้ำอ้าย
อืมเข้าใจแล้ว
อ่าเอื้อยให้ยาเจ้านี่ของยาเจ้าเหลือเท่าไหร่
เรื่องอะไร
เหลือแปดพัน
แปดพัน
อ่ะจับจับเงินไหม
จื้ออยู่ให้
แคปหน้าจอ
เงินเพิ่นมาให้พี่น้องเอ้ย
เงินใส่นี่กับแคปหน้าจอเนาะ
ลูกก็หาน้ำผักน้ำแรงพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้เศร้าฮัตตะแล้วงานมานี่ก็ทยอยมาให้ก็แม่ก็บ่ได้ว่าเนาะให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่ว่า
หากันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขายไก่กับดาวเรื่องเนี่ยพี่น้องสอยกันหาเนาะสอยกันเก็บเนาะ
แม่นั่นอยู่บ้านนอกบ้านนามีก็ซื้อบ่มีก็ซื้อ
อ้าว
นี่ก็ซื้อนี่
บ่มีก็ซื้อได้บ่
ห่วยก็เส้นเนาะ
อ๋อ
เออนั่นแหละมีก็ซื้อบ่มีก็ซื้อ
นั่นแหละ ว่าจะเปิดลูก
แล้วก็ ลูกหามาให้ก็ขอให้ลูกนั้นอยู่ดีมีแฮงให้ลูกหมันลูกยืน
โอ้ยใส่หนียังไว้พ่อมาเนี่ย
โอ
โอ้ย้
ใส่หนีเอาไว้
ยใส่หนี
จ้า
พอเลยนะ
อวยพรให้ลูก
ใส่หนี
ให้ลูกรุ่งเรืองมั่นคงถาวรเด้อลูกเด้อให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าสิได้เบิ่งผ้าอาศัยเมื่อหน้าเมื่อใน
โอ้ยสาธุ
แล้วโดยพ่อเนี่ยเจ้านั้นแล้วยังหาเจ้าหาเงินมาสนีเราไว้ไว้
ผู้น้องสาวก็ได้
โอ้แรงไว้แม่นี่กัน อันน่ะเอื้อยเสียงเหมียงตัวนี้
บ่แม่นแม่เสียงเหมียงบ่
บ่แม่เสียงเหมียงบ่
แนวมันแล้ว
เอ อ
มีเมเส้นเหนียงอีกเนาะ
และ
อันได้มานี่ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้แม่ก็เป็นหนี้ค่าปุ๋ยแม่ก็สิไปใส่ค่าปุ๋ย
เนาะ
พอดีเบิดสองพัน
บ่
อืมเป็นหนี้สองพันสองสอบ
เออ เงินขายเขา
อืม
เงินขายเขา มาให้ลูกลูกชายกกยืมก่อน
ซื้อค่าปุ๋ย อืม
เยี่ยมเยี่ยมขอบใจอะไร
อีหยังบัดนี้ ได้อัน
เยี่ยมเยี่ยม
ได้อันนั้น
เยี่ยม
เจ๊ ใส่เงินนำมายืมหน่อย ใส่หนีแม่
เออ ไป
บ่มี สิงแม่กับแห่งบ่มีเงินพี่น้องไอ้บ่ทอนแม็กซ้ำพี่น้องเอ้ยแม็กเองรู้จักเก็บเงินเก่งพี่น้องแม็ก คือเอื้อยทางเมืองนอกพุ่นเนาะแล้วมาฝากมาให้นี่ บ่ได้ใช้เลยพี่น้องประหยัดประหยัดโคตรประหยัดเลย ขนาดมีเงิน
อืมไปหรอปลาไปไปบอก
ขนาดมีเงินเนาะอยากได้ธงอยากได้กระเป๋าโรงเรียนนะ ยังไปเอานำในฮะพี่น้องเอ้ย เอื้อยไปเอาให้แล้วเรื่องเอาให้นะนี่ไอ้ธงนี่มันบอก
ว่าอีกแล้ว
โอ้ยดีใจเพิ่นได้เพิ่นอยากเพิ่นมาของพี่บ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะ
หรอ
วัยรุ่นได้นี่คันมีบุญมีงานน่ะหมู่ชวนไปรีบจักหมดเงินส่ำใดล่ะบ่ฮู้
ไปขูดหินปูนกับข่อยนี่ออกให้พี่น้องเลย เงินตัวเองบ่ทกพี่น้องเลย แสนหา ข่อยนี่ออกให้เพิ่น
โอ้ยเพิ่นอยากได้รถอยากได้ได้ก็อย่าเพิ่นแม่คันอยากเพิ่นอยากเติมเงินกะลางเทื่อก็ลางเทื่อก็ขอแม่ก็ให้ลางเทื่อก็ร้อยหนึ่งก็เอาไปก็บ่ทอนลางเทื่อก็ให้สิบพันก็คิดว่าลูกอยากได้แล้วก็
อืม
แม่ก็หาบ่ได้หลาย
นะว่าบ่ได้ขอแต่เฮิงมาได้เป็นเดือนสองเดือนบ่ได้ขอยา
นี
บ่ได้ขอเขตเพิ่นมีเงินเพิ่นก็บ่ได้ขอ
่ เฮ้ย เจ้าดิ
ทิ้งก็บ่ได้ขอ
บ่ได้คอหง่ายยังบ่
อ่า
เอาแม็กยังคอได้ลูกไผ่คอได้บ่ ว่า กูจะคอมยาวลูก เอ้ย
มาดมาตั้งว่าจะ
โอ้
โอ้ยอ้วน
ย หลานชายก็ได้แห้ง
อ่านมาแล้ว
ไป
โอ้ยแบบเรื่องคอเลยอ่ะแล้วอ่ะ นั่งใกล้แล้ว
เฮ้ยได้ เฮ้ยได้
สบายดีป่ะลุง
อืม
นั่งใกล้เลย
ขอ จังสิละว่าขอนะ
อ่าแนวแนวมือกระเป๋าเจ้า
สองพัน ไม่ได้ที่เทียแล้วบ่
ไปแน่ตาตาเหมือนขาหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยได้
คนสี่ไปกระเป๋าอยู่เลย
เอาไปเด้อ
โอ้ยเสียหายจากใบว่ะ
เออได้อ้วนเห็ดแล้วเออเออขนมยานะยังบ่พอบอกกับน้ำปั่นนะคือคืออยู่ระดังเพิ่นนะ
เออนี่สิจ่ายค่าน้ำปั่นนี้นะ
มาจ่ายได้แม่ในไสแต่
โอ้ยบ่ต้องจ่ายดอก บ่จ่ายกะยาลูกเอ้ย
อ๋อสิจ่ายเนาะของซื้อของขาย
พอได้มาซื้อเครื่องมาขายเนาะ
เออ
เอาจากใบอ่ะถามก่อน
ไปไปดอก
สอง
เอาสองไฮไลท์กับเอาพี่น้องเอ้ยอ้วน
พอได้พอได้ซื้อขนมเพิ่น
เออ
ให้ใบสิบพันใบหนึ่งก็บ่เอาให้ใบหาพันใบหนึ่งก็บ่เอาคันบ่ได้ใบพันสองใบ
บ่แม่นอันไปอันซื้อแล้วเพิ่นขี้คร้านหาเงินทอน
คันใบสองพันก็เอา
แล้ว อืมเอาอันถ้าได้สองพันน่ะเอาเออ
เอาแต่สองพัน
อืม
บ่เอาเกินกว่านั้นบ่เอา
เอาให้แล้วฮะสิบพัน
กำหนดเพิ่นคือสองพันกีบ
ขี่รถปั่นจักรยานปับปับปับมากก็แล้วเอาคืนเอามาสองพัน
อืม
เอาให้สิบพัน
เพิ่นเพิ่นขี้คร้านเขาทอน้หั้นนะบัดไปซื้อ
โอ ย เอาไปโลดไปปั่นกับเอื้อยบ่เฮาบ่เอานี่
ของหูราคาขนมเด้ไปแล้วก็ถิ่มแล้วก็มาโลดหั้นนะ
อยากจะถงไหม
ในกระเป๋า
เออ ไอ้อ้วนอยากสิทงแล้วมื้ออื่นแต่เช้าแล้ว
ใส่ถุงแล้ว
มื้ออื่นแต่เช้าแล้ว
มื้ออื่นวันเสาร์แล้วนะ
เอ้าหายเศร้าพัน
แม่ว่าบ่ให้กะยา
บ่ให้อีแม่หาสิบ
บ่เอากะสร้างยังว่าบัดมันได้หลายจังมาให้แม่
เก็บไว้จ้าเราอะเก็บไว้จะหนีแล้ว
เออเออได้ค่ะ
พอได้ไปซื้ออันอัน
บ่เอากะสร้างลูก บัดแล้วพัดซื้อของมาให้แม่อีก
อีพ่อที่สีดาวบ่เนี่ย
จักยำเล่าแล้ว
ให้อีพ่อเช้าข่อยว่า
อีพ่อนะบ่
ให้พ่อ ให้พ่อกับมา
บ่ผ่านดอก
ฉันกันพอแต่ผากกับแม่
อยู่น้ำแม่คือเก่าแล้วมาซื้อยาสูบแล้วมาซื้อยาสูบน้ำแม่คือเก่า
ให้อีพ่อนะอ่ะ เอามาสิให้เราเองนะ
อัน ลูกเคยก็ให้พ่อ ลูกสาวได้ก็ให้พ่อ
<laughs>
ผู้นี้ก็ให้พ่อว่างั้นกะผู้นั้นก็ให้พ่ออ้าวให้แต่พ่อ
บัด บัดแม่นี่คอแม่นี่คอ
บ่แพงกู
พ่อแม่แม่พ่อ
เออคอแม่แม่
บ่แพงแม่ลูกพี่น้องเอ้ยไปให้พ่อ
โอ้ยแพงเลยเนาะนั่นแหละเนาะ
เว้าหยอกลูก
แพงกับแพงอยู่
<laughs> ก็ลูกสิบ่ให้แม่นะอ่านเห็นแล้วว่าอีแม่แล้วพอได้
เออ
เออมีผู้ใหญ่เพิ่นว่ารอบหน้าเพิ่นสิเพิ่นสิ
สิเมาก๋วยเตี๋ยวบ่
สิมาก๋วยเตี๋ยวถามราคาเนาะถามราคาถ้วยเท่าใดนะ แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าตอนใดเนาะเพิ่นแค่ถามก่อนเนาะ อะไรพี่น้องก็ขอบใจลงหนาอะไรเด้อขอบคุณลงหนาเด้อพี่เด้อ
ขอบใจล่วงหน้าคือกันเด้อ
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพอควรนะพี่น้องเนาะ
พี่น้องขอบคุณ
อ่าสีได้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนพี่น้องสมองสุบอนเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี กินข้าวบ่เดียว สบายดี
สบายดี
จักแม่นมาแต่เหล่าใด
อืม
หัวกะย้องพอหัว